สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่สวนผักบุ้งแก้ว สายหน่อยนึงแล้วนะ นี่มาดูเวลาและวันที่กันครับ วันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับ 9 นาฬิกา โดยประมาณนะ พามาอัปเดตและรับชมผักบุ้งแก้วอีกสักครั้งนึง เพราะว่าเราได้เติมน้ำแล้วครับ เติมน้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ก็กักน้ำแล้วครับ ไม่ปล่อยแล้วนะ เราใส่ท่อ PVC กันน้ำออกแล้วครับ นี่ ก็กักน้ำไว้แล้วครับ เราจะไม่ปล่อยน้ำอีกแล้วนะ เราจะเลี้ยงกอ เลี้ยงผักบุ้งไว้แบบนี้แหละ ตอนนี้เรากำลังจะเอาปุ๋ยมาใส่อีกรอบหนึ่ง น่าจะเป็นตอนเย็นๆนะครับ จะมาใส่ปุ๋ยกัน อาจจะเป็นปุ๋ยสูตรครับ ผมนำ เดี๋ยวบอกปุ๋ยก่อน เผื่อมีคนอยากรู้เนาะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะสวยไหมรอบนี้นะครับ ไม่รู้จะดีหรือไม่ดีนะ ผมใส่ปุ๋ย ผมซื้อปุ๋ยสูตร 40 40 00 หรือ 46 00 นี่แหละ มาผสมกับ 16 16 16 ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ คือ 1 ต่อ 1 แต่ไม่รู้ว่าจะดีไหม จะออกผลลัพธ์มายังไง เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราผสมกัน มันก็จะได้แบบครึ่งๆครับ มันก็เหลืออาจจะยังไงอ่ะ มันจะเน้นตัวหน้าหน่อยครับ ตัวกลางก็ได้นิดนึง ตัวท้ายก็เท่ากับตัวกลาง ประมาณนี้ครับ แต่ทางที่ดีนะครับ เน้นหน้า ตัวหน้าเยอะๆ กับตัวกลางเยอะๆ ตัวท้ายไม่เน้นก็ได้ครับ แต่บ้านผมไม่มีขายไงครับ ที่บ้านไม่มีปุ๋ยสูตรหน้ากับกลางเยอะ ก็ต้องทำเป็นต้องเอามาผสมกันแบบนี้แหละครับ แล้วก็มาลองลุ้นกันเนาะว่ามันจะดีหรือไม่ดี สวนของเราตั้งอยู่อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ นี่คือรูปภาพภูหอ มุมนี้อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ อาจจะบิดเบี้ยว แต่บางมุมมันจะเป็นเหมือนภูเขาไฟฟูจิเนาะ ต้องไปดูที่สวนเราครับ เพราะว่าสวนผักบุ้งแก้วกับสวนที่เราทำไผ่ทำมะพร้าวนะ ห่างกันประมาณ 5 กิโล 4-5 กิโล ห่างกันประมาณในการขับรถก็ประมาณ 5-6 นาทีครับ ก็ถึง โดยประมาณนะครับ เซเว่นจะอยู่จุดศูนย์กลางพอดี เซเว่นก็จะอยู่ประมาณสัก 2 กิโล2 กิโลครึ่งประมาณนี้ครับอยู่ตรงกลางระหว่างสวนกับ เนี่ยที่นาเนี่ยครับที่เราปลูกผักบุ้งแก้วเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดสักมีดสักอะไรนะครับ รอให้ยืดยาวกว่านี้ก่อน เราค่อยมาตัดกันใบเขากำลังสร้างใบครับสร้างใบสร้างกอเขา มันหนาวครับตอนนี้อากาศยังเย็นอยู่ดูครับ <laughs> ดูครับ นี่คือ จังหวัดเลยนะครับ อำเภอภูหลวง สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ผมยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่เลยอากาศมันเย็นครับ บางคนว่าเอ๊ะปลูกไปตั้ง 4-5 อาทิตย์ 6 อาทิตย์แล้วมันทำไมไม่โตสักที ผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับมันทำไมไม่โตสักที ก็มันนั่งดูปัจจัยแล้วก็คือมันเย็นอากาศหนาวครับ นี่ ลมก็มีส่วนนะเห็นไหม ลมก็วิบวับวิบวับ แบบทำให้รากเขาโยกหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับยิ่ง นานติดเท่าไหร่เราก็แข็งแรงเท่านั้นแหละครับ <laughs> ยิ่งนานติดมันก็แข็งแรงเพิ่มไปอีก ถ้าเราเติมน้ำแบบนี้ถ้าเรา เติมน้ำเยอะเกินไปครับ แบบไปท่วมผักบุ้งกำลังจะแตกกอขึ้นมามันจะตายครับมันจะเปื่อย แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เปื่อยนะ มันยังสู้ได้อยู่นี่ครับยอดกำลังแตกออกมา เห็นกันไหม กำลังแตกออกมาแบบพิจิพิจินะครับ บ้านผมเอิ้นพิจิพิจินี่แหละผมเอิ้นคนเดียวมั้งคนอื่นเขาเรียกแบบไหนไม่รู้ เริ่มแล้วครับ แบบนี้ไม่ดีนะ แบบเกี้ยวๆเรื่อยๆแบบนี้มันต้องลอยน้ำครับ นี่ก็มีบางอัน เริ่มแล้ว ยาวประมาณคืบละ เป็นเพราะอากาศหนาวเย็นไปหน่อยครับ มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ในการทำ ผักบุ้งแก้วช่วงนี้ ของ ไอ้ ฤดูหนาว แต่ก็ จะได้ขายตอนหน้าแล้งครับแถวบ้านเรามันหน้าแล้งมันอึดแนวกินหน้าแล้งก็เป็นช่วง มีนาเมษา ช่วงนี้อาจจะได้ราคาดีนะแถวนี้ครับ แต่ผักบุ้ง เพื่อนบอกว่าราคาดีหน้าหนาว แต่ บ้านผมมันแล้งไง พาเดินดูนะครับเรื่อยๆเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ จะ อัปเดตไปนี่นะครับมันแดดส่องสะท้อนอาจจะมืดหน่อยนะครับ ดูกันไป ใครที่สนใจอยากเข้ามาชมสวนหรืออยากเข้ามา ไอ้ดู ที่ผมปลูกอย่างอื่นด้วยก็ยินดีต้อนรับนะครับ สวนเราตั้งอยู่ ไร่บุตาของเราตั้งอยู่ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ใครที่อยู่ใกล้ๆไม่ไกลก็เข้ามาชมสวนได้ครับก่อนที่จะลงมือปลูกหรือ จะทำตามแบบที่ผมทำเนาะ เพราะว่าอยากให้เข้ามาดู มาดูแบบตัวอย่างก่อน แล้วเราค่อยไปประยุกต์ไปปรับใช้ในสวน แต่ถ้าเราไม่ยอมไปดูคนอื่น หรือว่าทำไปก็มันเหมือนไม่มีอาจารย์นะครับ งมๆซาวๆไป เดี๋ยวก็ผิดพลาดเยอะเปลืองเงินเยอะ เกษตรทุกวันนี้มันเชื่อมต่อหากันได้หมดแล้วครับ ใครที่อยากปลูกอยากทำอะไรก็เข้ามาปรึกษามาถามมาดูก่อนครับ มาว่าแบบนี้มันดีแบบนี้ไม่ดี ผมรู้อะไรผมก็จะตอบให้หมดนะ ถ้าอันไหนไม่รู้ก็บอกไม่รู้ครับ อันไหนไม่เคยทำก็บอกไม่เคยทำไปเลย อันไหนเคยทำแล้วมันได้ดีก็บอก อันไหนทำแล้วไม่ดีก็จะบอกกันครับ มันเยอะเรื่องอยู่นะครับ การทำเกษตรก็โอ้หลากหลายครับ มีข้อดีข้อเสีย ใครอยากเข้าชมสวนก็โทรมาเบอร์ เดี๋ยวผมบอกเบอร์นะ 0931619256 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของผมด้วย ID ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนี่แหละครับไม่ใช่ ID ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์เป็นไลน์ส่วนตัวผมนี่แหละ เบอร์ก็เบอร์ส่วนตัวผม โทรมาได้ตลอดยกเว้นเวลาหลับเวลานอนครับ <coughs> แต่ถ้าโทรมาปกติเขาก็ไม่โทรกันหรอกครับ กลางคืนเขาจะโทรกันช่วง8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นประมาณนี้นะ เวลาทำงานของแต่ละคนครับ ดึกๆก็เป็นเวลาส่วนตัวไปครับแต่มีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ ผมไม่ว่าจะแบบโอ้ขายต้นพันธุ์ขายกิ่งพันธุ์ขายนู่นขายนี่ไม่ได้เกี่ยวครับผมใครโทรมาผมก็คุยหมดครับ รู้อะไรผมก็บอกรู้จากไอ้ <coughs> ที่คนเคยมาโทรมาถามก็น่าจะรู้ดีนะครับ ที่โทรมาหาผมแต่ละที ผมไม่ได้อยากขายแบบต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์อะไรด้วยซ้ำนะ อยากแค่ให้ความรู้ไปครับ รู้อะไรก็บอกกันไปครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะ มันจะยาวไป มาดูกันสั้นๆนะเขาถ่ายยาวกันแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะเบื่อผมก่อน ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกดอะไรก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมต่อไปด้วยนะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไร่บุญตา ไร่บุญตาของเราครับ ไร่บุญตาปลูกพืชผสมผสานจังหวัดเลยไร่บุญตา ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ก็เป็นกำลังใจก็ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้บ๊ายบายไปก่อนนะครับ อยากรู้อะไรก็พิมพ์ไว้เลยครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้เลย คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมมาบอกมาถ่ายให้ดูถ้าผมรู้อะไรครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ